แบบนี้นะครับทุกคน ครับ ขั้ว ที สิบ แบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กับช่องสจบ้านย่านนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนแปลง หลอดไฟเลี้ยวนะครับ จากที่มันเป็นหลอดแบบ แบบแก้วแบบนี้นะครับทุกคน จากที่มันเป็นหลอดแก้วแบบนี้ ให้มันเป็นขั้วแบบ ที สิบ นะครับทุกคนนี่นะครับ ขั้ว ที สิบ แบบนี้นะครับ สามารถใส่หลอดไฟแต่งได้นะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟเดิมนะครับ วิธีการแปลงนะครับก็ เริ่มตั้งแต่ ไฟหน้านะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมขันน็อตออกมาให้ดู อันนี้ผมทำไปนิดนึงแล้วนะครับ แต่ยังไม่เสร็จดีนะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นหลอดไฟหน้า อ่า ไฟเลี้ยวหน้านะครับ อันนี้ที่แปลงเสร็จแล้วนะครับ อ่า ก่อนที่จะแปลงนะครับ มันก็จะเป็น แบบขั้วเดิมนะครับ นี่นะครับจะเป็นขั้วขั้วเดิมของหลอดไฟหน้านะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะติดกันเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ ทุกคน นี่ก็จะเป็นหลอดไฟเลี้ยวหน้าเดิมๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีแรก มันจะมี น็อตน็อตตรงนี้นะครับ ยึดตรงนี้ หนึ่งจุดนะครับ มีน็อตตัวเดียวนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนถอดน็อตออกมาเลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนดันดันจากข้างหลังนี่ครับ ดันออกมาเลยครับ เออ อย่าลืมนะครับ ก่อนนั้นตัดสายไฟด้วยนะครับ ก็กะตามที่จะตัดเลยนะครับ ว่าเท่าไหร่ แล้วก็ดันออกมาเลยนะครับ มันจะได้แบบนี้นะครับ จะได้โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ มีแค่นี้หลอดไฟเลี้ยวหน้า แล้วก็ให้ทุกคนนะ ให้ทุกคน ให้ทุกคนหาขั้วที่มันเป็นของ ที สิบ แบบนี้นะครับ ที่มันสามารถใส่ไฟเลี้ยวแบบนี้ได้นะครับ จะเป็นไฟแต่งไฟอะไรก็ได้นะครับ แต่ของผมเป็นไฟเดิมนะครับ ทุกคน นี่นะครับ มันจะเป็นขั้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองใส่ดูนะครับ อ่า แล้วก็ผมแนะนำนะครับ ก่อนที่จะใส่นะครับ สั่งสายตัวนี้มาแล้วให้เช็คไฟก่อนนะครับ เช็ค เช็คโดยการใช้แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับผม ก็จิ้มลงไปเลย ถ้าแบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ แสดงว่าสายนี้ใช้ได้นะ แล้วก็ ทุกคน ก็ถอดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ อ่านี่นะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ แล้วก็ทุกคนจำตัวนี้ได้ไหมครับ ที่ผมบอกให้ตัดนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ผมบอกให้ตัดนะครับ รอบแรก ทุกคนตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้อยู่ครับ ที่มันเป็นของเดิม ของเดิมอ่ะ มันจะติด มันจะติดกับตัวนี้นะครับ หัว หัวตัวนี้อ่ะ มันจะเอาไว้เสียบกับ อ่า ชุดไฟนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนตัดออกมานะครับ เว้นระยะไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เปาะสายไฟ แล้วก็ต่อแบบนี้เลยนะครับ ต่อเสร็จก็แนะนำให้หาเทปหรือว่าหาตัวต่อสายไฟนะครับ แล้วก็หลุนให้เรียบร้อยนะครับ สมมติว่าทุกคนลนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่านะครับ หลังจากที่ทุกคนต่อตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะครับ จากด้านหลังนะครับ สมมติว่านี่นะครับ ด้านหลัง แล้วก็ให้ทุกคนใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยวหน้านะครับ ทุกคน อันนี้ข้างเดียวนะ ผมทำให้ทุกคนดูนะ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ผมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แต่ว่ายังไม่เสร็จ ก็ทุกคนก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมแนะนำนะครับ ให้เอา อ่า กาวซิลิโคนนะครับ ปืนกาวนะครับ ยิง ยิงได้เลยนะครับ ยิงตรงนี้รอบๆนะครับ แล้วก็แปะเข้าไปนะครับ พอแปะเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ สมมติใส่หลอดไฟแล้ว ทุกคนจะใส่หลอดไฟแต่งหลอดไฟอะไรได้เลยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากเป็นหลอดแบบขั้วแบบหมุนแบบนี้นะครับ จากที่เป็นขั้วแบบนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นขั้ว ที สิบ นะครับ ชุดไฟนี้ก็หลังต่อเสร็จแล้วเพื่อนๆลองอีกทีก็ได้นะครับ เผื่อว่าสายมันไม่ติดหรือว่ายังไงนะครับ หลังจากยิงปืนกาวแล้วนะครับ ทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับ ทุกคนหนึ่งข้างสำหรับไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวหน้านะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่งงตรงไหนนะครับ ถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือทักเฟซผมมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเฟซไว้ให้นะครับ อ่านี่นะครับ เฟซ เฟซอันนี้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็เอาครอบไฟนะครับ มาใส่ได้เลย ของผมจะเป็นครอบไฟแต่งนะทุกคน ผมสั่งมาเป็นสีใสนะครับ แล้วก็ครอบได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาไปต่อใส่นะครับ นี่ด้านหลัง มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ของผมยังไม่ได้ยึดกาวนะทุกคน ผมยังไม่ได้ยึดกาวนะครับ ทุกคนก็สามารถยึดกาวได้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า กันน้ำเข้าอะไรก็ทุกคนก็ยิงไปได้เลยนะครับ ปืนกาว อ่า เสร็จแล้วครับสำหรับไฟหน้า แล้วก็ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ทุกคนจะเป็นนี่ครับ ไฟท้าย อ่าก่อนที่จะทำนะครับทุกคน อืม ให้ทุกคนถอดหลอดออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับก่อนที่จะทำนะครับให้ทุกคนแกะฝาครอบตัวนี้มาก่อนนะ ฝาครอบนะครับแกะออกมาเลยครับ อ่านี่นะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบเดิมๆนะครับ ของไฟท้ายก็คือ นี่นะครับมันจะเป็นขั้วแบบหมุน ใส่แบบนี้แล้วก็หมุนหมุนนะครับมันจะเป็นสปริงอยู่ตรงนี้ ตัวนี้วิธีแปลงนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับก็คือ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูเลยนะครับ วิธีแปลงนะครับก็คือให้ทุกคน ตัดสายไฟก่อนเลยนะครับอันนี้ผมทำให้ดูเลยนะเพราะว่าผมทำมาแล้วหนึ่งข้างนะครับทุกคน ตัดเลยนะครับ อ่าหลังตัดหลังจากตัดแบบนี้เสร็จแล้วนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นขั้วเปล่าๆแบบนี้ให้ทุกคนดันดันออกมาเลยนะครับ หรือว่า หา หาไขควงแงะก็ได้นะทุกคน นี่นะครับคุณหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะ ก็ให้ทุกคนหาไขควงนะครับแงะสายนี้ออกมานะครับอันนี้ เป็นสายที่ตัดนะครับเมื่อกี้ แทงมาจากด้านหลังก็ได้นะ เสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้หลุดออกมานะทุกคน จะหลุดออกมาจากตัวนี้นะครับ เด้งออกมาเลย แล้วก็มันจะมีสปริงอยู่หนึ่งตัวนะครับเอาออกมาด้วยก็ได้ นี่นะครับสปริง มันจะมีสปริงแล้วก็ ตัวนี้ปิดอยู่นะครับ มีแค่นี้ครับแล้วก็ หลังจากนั้นให้ทุกคนนะเอาไขควงนะครับ สอดเข้าไปครับแยงให้ทะลุเลยนะครับแล้วก็งัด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 หมุนหมุนนะครับ หมุนหมุนครับ อ่าหมุนหมุนแบบนี้นะครับทุกคน อ่าเสร็จแล้ว นี่นะครับมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นสายเก่า นี่นะมันก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับ เอาไขควงเอาครีมดึงก็ได้นะคุณดึงให้มันออกมาแบบนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้ช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ ให้เพื่อนๆนำ ขั้วของเรานะครับ ขั้ว T สิบนะครับ ด้านหลังอ่ะ ไอสายไฟด้านหลังนะครับมันจะไม่มีตัวนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันจะติดกันแบบเป็นชุดไฟใหญ่แบบนี้เลยนะครับทุกคนอันนี้คือที่ตัดแล้วนะ ตัดจากขั้วนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะนำสายนี้นะครับ ใส่เข้าไปในรูเลยนะครับ อ่า ใส่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่นะครับด้านหลัง ตรงนี้อ่ะให้เพื่อนๆตัดสายไฟนะครับ แล้วก็ต่อ ก็พันสกอตเทปไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็ วิธีการต่อสายไฟก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็ ด้านหน้าให้เพื่อนๆอ่ะหาปืนยิงกาวนะครับ หรือกาวอะไรก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆมี ยิงไป ด้านหลังนี้นะ ยิงกาวไปด้านหลังนี้แล้วก็แปะไว้ได้เลยนะครับ แปะไว้ตรง ถ้าใส่ก็ จะเป็นแบบ นี่นะครับ ถ้าใส่หลอดไฟมันก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ อ่า อยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้หลอดไฟเนี้ยให้เพื่อนๆหาหลอดไฟแต่งหรือหลอดไฟเดิมก็ได้นะคนที่มันเป็นขั้วแบบ ที สิบ นะครับ เอามาใส่ได้เลย ทั้งสองข้างนะครับ ทำเหมือนกันเลย นี่นะครับ การแปลงก็ การแปลงสองตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวหลังหลุดแล้ว จะมีแค่นี้นะครับ การแปลงระบบไฟนะครับ ของผมแปลงแค่ไฟเลี้ยวเฉยๆนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ เพราะว่าผมจะใส่หลอดไฟแต่งนะครับ เป็นหลอดไฟดีนะครับ เอาละก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ จะมาบอก จะมาบอกความรู้นะครับ สำหรับคนที่สมมติปั้นรถใหม่แล้วก็อยากจะแปลงนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยก็ถามมาในเฟซนะครับ นี่ครับ ขึ้นให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถามมาในเฟซเลยครับ หรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ เอาละครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เจ้า หนังสือดูฉัน